สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาพูดเรื่องหนึ่งที่แดงว่าสำคัญกับตัวแดงเองแล้วอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะก็คือเรื่องของวิธีการปรับสมดุลร่างกายด้วยตัวเองค่ะต้องบอกว่าความสมดุลเนี่ยเป็นอันหนึ่งที่แดงยึดไว้ตลอดเลยเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงอะชีวิตเราทุกวันนี้เราจะสามารถแบบว่าคงภาวะทำรงดุลตรงนี้ให้มันดีอย่างสม่ำเสมอทุกวันเป็นไปได้ไหมก็อาจจะยากนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีบางช่วงที่เราตื่นตัวมากเกินไปเราอาจจะต้องมาแบบค่อยๆเหยียบเบรกหรือว่าในบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเฉื่อยเกินไปเราอาจจะต้องมาปรับสมดุลร่างกายนะคะความสมดุลเนี่ยในทางแผนไทยมันมีเหมือนกันนะคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบประสาทที่มันทำงานมากเกินไปเขาเรียกกำเริบค่ะกำเริบก็คือธาตุในร่างกายของเราอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันทำงานมากเกินไปก็จะเป็นโรคในทางกำเริบหรืออีกอย่างหนึ่งตรงข้ามกันเลยทำงานน้อยเกินไปก็จะเป็นโรคในทางหย่อนวันนี้แดงอยากมาพูดด้วยกันในทุกแง่มุมว่าถ้าเกิดว่ามันทำงานมากเกินไปเราจะปรับสมดุลตัวเองได้อย่างไรหรือถ้ามันเฉื่อยเกินไปเราจะปรับสมดุลได้อย่างไรนะคะมาเริ่มต้นกันก่อนถ้าเกิดแตะในทางแผนปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอยู่อันนึงที่แดงว่าพูดแล้วเข้าใจง่ายมันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติค่ะระบบประสาทเนี้ยมันทำงานอยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจนะคะแต่ว่ามันจะช่วยคงภาวะทำรงดุลในร่างกายของเรามันจะแบ่งเป็น2ระบบย่อยก็คือระบบประสาทซิมพาเทติกกับอีกอันนึงคือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซิมพาเทติกเนี่ยมันจะเป็นเหมือนระบบคันเร่งค่ะจะทำงานได้ดีเวลาที่เราตื่นตัวเนาะต้องทำงานต้องวางแผนต้องคิดทำนู่นทำนี่หรือว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินมันจะหลั่งทุกอย่างออกมาหมดเลยเพื่อที่จะให้เราไปต่อได้เอาตัวรอดได้นะคะซึ่งสำคัญไหมสำคัญเนาะกับอีกอันนึงก็คือระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งจะทำงานได้ดีเวลาที่เราผ่อนคลายค่ะจะนอนแล้วมีความ relax มีความรู้สึกว่าร่างกายปลอดภัยระบบประสาททั้งสองอย่างนี้มันไม่ควรมีระบบไหนทำงานมากเกินไปมันควรที่จะสมดุลเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราป่วยไม่ว่าจะป่วยอะไรก็ตามคนที่มักจะป่วยด้วยโรคทางกายนะคะส่วนใหญ่ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปคือเร่งตื่นตัวตลอดเวลาแบบเนี้ยไม่โอเคหรือคนที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปอันเนี้ยจะเป็นโรคทางใจเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าในบางช่วงเนี้ยเราเฮ้ยเริ่มป่วยกายสุขภาพเริ่มไม่แข็งแรงภูมิคุ้มกันตกหรือในบางช่วงรู้สึกว่าโอ้ยช่วงนี้เหนื่อยมากรู้สึกคิดลบกับตัวเองซึมเศร้าไม่อยากจะยิ้มเลย เรากลับมาปรับสมดุลด่วนๆเลยค่ะโดยแดงมีคำแนะนำมาบอกนะคะแบ่งเป็นฝั่ง3 3เลยเนอะอันแรกก่อนเลยนะคะ1เลยนะอันนี้สำคัญมากๆเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ย เราอยู่ในโหมดไหนค่ะพอเรารู้แล้วเอ้ยเอาอันแรกก่อนนะเรารู้แล้วตอนเนี้ยเราอยู่ในโหมดคันเร่ง ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปนะคะให้เราปรับ3อย่างนี้1เลยเป็นคำพูดวิเศษเลยนะคะให้เราจำติดใจไว้เสมอก็คือคำว่า ค่อยๆทำ สบายๆนะคะคำพูดนี้ขอให้ติดใจเอาไว้เลยเพราะว่าคนที่ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานมากเนี่ยแนวโน้มเขาจะเป็นยังไงคะคืออะไรต้องทำมันดูเยอะไปหมดนะคะเครียดอันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จอันนั้นก็อยากทำบางทีเนี่ยมันเป็นที่งานเยอะจริงๆเนอะแต่บางอันเนี่ยมันเป็นที่ความใจร้อนของเราเอง จริงๆงานบางอย่างมันต้องใช้เวลาเลยเราตั้งเป้าหมายใหญ่เนอะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการค่อยๆทำแต่ใจเราร้อนอ่ะเราก็แบบทำไมอันนี้ไม่เสร็จอันนี้ก็ยังไม่ได้ผลเลย แบบนี้ให้เรากลับมาที่คำนี้เลยค่ะ ค่อยๆทำ ทำทีละอย่าง ทำด้วยความสบายๆ ไม่งั้นนะคะ ไฟจะมอดก่อน เราจะไม่มีทางไปถึงจุดหมายเลยนะคะ 2นะคะ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ ทำไมบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลย ทำไมมันเกี่ยวอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คนที่ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานเยอะๆเนี่ย เขาจะมีแนวโน้มเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบไหลเวียนไม่ค่อยดี คือเนื่องจากมันเกร็ง มันตึง มันรีบ แล้วบางทีก็ลืมกินน้ำไง คือโฟกัสกับงาน น้ำเนิมไม่ได้กิน สมมติมีกาแฟแก้วเดียวกินเลยทั้งวัน ก็ยิ่ง drain น้ำออก เพราะฉะนั้นจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนค่ะ เวลาที่เราได้พักเตือนตัวเองแล้วมาดื่มน้ำเนี่ย นอกจากจะเพิ่มของเหลว เพิ่มการไหลเวียนที่ดีให้กับร่างกายแล้ว ไม่ทำให้อะไรมันเป็นตะกรันหนืดแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการ take a break ด้วย เตือนตัวเองให้ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ ก็เป็นการ calm down ได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ กับสุดท้ายแดงว่าดีมากๆนี้แดงทำบ่อยเนาะ ไปเดินเล่นค่ะ เดินเล่นเนี่ยมันเป็นเหมือน trick อย่างหนึ่งเลยว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า คือเดินเล่นมันไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ มันคือการเดินเล่นอ่ะ เดินเล่นเล่นชิลๆไป อยู่ท่ามกลางต้นมงต้นไม้ ถ้าเรามีช่วงเวลาให้เราได้ไปเดินเล่นบ้างอะนะคะ อาจจะสักสัปดาห์นึงครั้งสองครั้งอย่างเงี้ย มันจะเป็นการบอกระบบประสาทตัวเองว่า ฉันปลอดภัย ฉันมีเวลาของตัวเอง ฉันไม่ต้องเร่งรีบทำอะไรบ้างก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่ในโหมดเร่งรีบ ทำ3อย่างนี้ ค่อยๆทำสบายๆ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ เราก็หาเวลาไปเดินเล่นบ้างนะคะกับอีกแบบนึงเลย ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว ช่วงนี้ไม่ได้ตึงอะไรเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าเฉื่อยมาก รู้สึกว่าโอ้อยู่ใน comfort zone จนไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้ว ทุกอย่างแบบปลอดภัยมาก แล้วก็กลับกลายไปรู้สึกว่าไม่มีความสุข ไม่ค่อยสนุกเลย ทำไมชีวิตรู้สึกไม่มีเป้าหมายอยู่ไปวันๆเนี่ยแหละ เริ่มซึมไปเรื่อย ขอให้ทำ3อย่างนี้นะคะ 1นะคะ ขยับตัวให้มากขึ้น แต่อยากเริ่มข้อนี้เพราะว่ามันทำได้ง่ายค่ะ คือคนที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปเนี่ย เขาจะมีแนวโน้มเฉื่อยขยับตัวน้อย แล้วจะเป็นโรคทางน้ำ คือน้ำมันจะเยอะๆ รู้สึกขี้เกียจ ขยับตัวยาก อ้วน ระบบเผาผลาญพัง โรคทางน้ำ เพราะว่าไฟมันน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะกระตุ้นได้ออกกำลังกายขยับตัวให้มากขึ้นนะคะ ทำอะไรแบบลองฟิกทำทุกวันดูแล้วทำเป็นประจำ2นะคะ ให้ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ แล้วสนุกไปกับมันค่ะ คือคนที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปเนี่ย เขาก็จะแบบเฉยๆซึมๆใช่ไหม แล้วมันขาดความสนุก ขาดสีสันในชีวิตค่ะ อยากให้ลองตั้งเป้าหมาย จริงๆตั้งเป้าหมายเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก แต่ถ้าไม่ได้ add ความสนุกเข้าไปมันจะกลายเป็นเป้าหมายที่อาจจะยากเกินไปหรือว่าน่าเบื่อนะคะ ลองให้มันมีความสนุกแล้วมีความท้าทายนิดๆนะคะ เช่น บางทีอาจจะเป็นความสนุก เช่น ลุกขึ้นมาแต่งหน้าในตอนที่เราไม่เคยแต่ง ออกไปทำสวย สมมติอันนี้ผู้หญิงเนาะ หรือว่าถ้าเกิดท้าทายนิด เช่น ลองทำเรื่องที่เราอาจจะแบบไม่เคยทำแล้วแบบอยากเอาให้เสร็จ เอาให้ได้ มันจะสร้างแรงฮึบขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายอันนี้สำคัญ ลองตั้งดู อาจจะไม่ต้องยากเกินไปนะ แต่สำคัญต้องมีคือสนุก แล้วก็เครียดท้าทายนิดๆนะคะ 3นะคะ แดงว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรที่จะแบ่งเวลาในการออกไปพบปะผู้คนบ้าง เจอคนจริงๆบ้าง ได้มีการ socialize บ้างนะคะ เพราะว่าคนที่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มว่าอยากอยู่คนเดียว ซึมๆ ไม่อยากพูดจากับใคร แล้วมันมีแนวโน้มที่มันบล็อกมันขังไม่ได้มีการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นลองออกไป socialize บ้างนะคะ คือไม่ต้องถึงขนาดว่าทุกวันนะแต่ว่าลองหาโอกาสที่ได้พูดได้คุยได้กอดได้สัมผัส พวกนี้มันช่วยเสริมสร้างให้อะไรที่มันเฉยๆ down ๆคนเดียวเนี่ยมันได้มีการมีคลื่นใหม่ๆเข้ามาบ้างว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะคะแดงหยิบมาฝาก2 part เลยเนาะอันแรกที่แดงว่าสำคัญนะเราต้องรู้ตัวเองก่อนเพราะจริงๆในวันหนึ่งบางทีนะยังมี2โหมดเลยถ้าเราไม่รู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดไหนบางทีเราก็ใช้วิธีการมาปรับที่มันผิดแล้วมันก็อาจจะแย่ไปกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นลองดูรู้ตัวเองแดงสรุปสั้นๆเลยนะรู้ตัวเองถ้าเราอยู่ในโหมดประสาทซิมพาเทติกทำงานมากเกินไปคือตึงเครียดให้เพิ่มคำว่าสบายๆแล้วก็สงบเข้าไปในชีวิตประจำวันนะคะหรืออีก part หนึ่งรู้สึกว่าซึมเศร้าแล้วเกินให้เพิ่มคำว่าสนุกนะคะถ้าเกิดว่าเราทำสอดประสานกันไปสนุกสงบสบายนั่นแหละค่ะร่างกายของเราก็จะมีความสมดุลสามารถปรับสมดุลได้ด้วยตัวเองแล้วก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะลองนำไปปรับใช้ทำกันดูค่ะแล้วครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะหมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ